สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าโรงละครแห่งหนึ่งในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการแสดงและนิทรรศการต่างๆอย่างโรงละครลาเกเต้ลิริกนะครับถูกผู้อพยพชาวแอฟริกันกว่า250คนเข้าไปใช้พื้นที่หลังจากได้รับอนุญาตให้เข้าไปชมงานฟรีเมื่อ5สัปดาห์ก่อนหน้านี้ โรงละครได้จัดงานประชุมภายใต้หัวข้อเกี่ยวกับผู้อพยพในฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2567 โดยมีการบรรยายของนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยชั้นนำและมีเจ้าหน้าที่กาชาดและมีการจัดกิจกรรมต้อนรับผู้อพยพด้วยนักเคลื่อนไหวแต่เมื่องานประชุมสิ้นสุดลงผู้อพยพที่ส่วนใหญ่มาจากอดีตอาณานิคมในแอฟริกาตะวันตกของฝรั่งเศสปฏิเสธที่จะออกจากที่จัดงานในครั้งนี้ โรงละครฝ่ายซ้ายแห่งนี้มีคนพลุกพล่านและเผชิญกับการปิดกิจการหลังจากไม่มีรายได้จากการขายตั๋วมานานหลายสัปดาห์และต้องยกเลิกการแสดงทั้งหมดจนถึงวันที่ 24 มกราคม 2568 นี้เป็นอย่างน้อยนะครับฝ่ายบริหารโรงละครออกแถลงการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจำนวนคนอพยพในโรงละครยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้มีมากกว่า 300 คนแล้วแถลงการระบุด้วยว่าสุขภาพอนามัยมันแย่ลงทุกวันและทีมงานต้องเผชิญกับสถานการณ์นี้โดยลำพังและเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการหาที่อยู่อาศัยใหม่ให้กับผู้อพยพอย่างไรก็ตามไม่สามารถที่จะให้ทางด้านโรงละครแห่งนี้โยนคนอพยพออกไปที่ถนนในช่วงกลางฤดูหนาวแบบนี้ โฆษกของโรงละครได้ประมาณความเสียหายในครั้งนี้ที่เกิดจากค่าใช้จ่ายในการยกเลิกงานอยู่ที่หลายแสนยูโรรูปแบบของรายได้ของโรงละครนั้น 70% อยู่ที่ค่าตั๋วและอีก 30% อยู่ที่เงินสนับสนุนซึ่งทุกอย่างได้พังลงไปหมดนอกจากนี้เหล่าธุรกิจในพื้นที่ยังได้รับผลกระทบของการเข้ามายึดโรงละครแห่งนี้อีกด้วยครับ ร้านอาหารเล็กๆข้างโรงละครซึ่งเป็นสถานที่ยอดนิยมที่ผู้คนชมละครชอบมาทานอาหารและดื่มกินก่อนและหลังการแสดงรายงานว่าสูญเสียรายได้ไปแล้วราว 30,000 ยูโรเอเลียผู้จัดการร้านลูกสาวผู้อพยพชาวแอลจีเรียก็บอกว่าพวกเขาทำลายธุรกิจของฉันพวกเขาชอบมานั่งเล่นแถวระเบียงบ้านฉันสูบกัญชาและทะเลาะกันเองไม่ใช่แค่เฉพาะโรงละครปิดแล้วจะไม่ได้ดูละครอีกต่อไปแต่เราจะไม่ได้เจอคนเดินผ่านไปมาด้วยเพราะพวกเขากลัวผู้อพยพเหล่านี้ทั้งนี้ผู้อพยพทั้งหมดอ้างว่าอายุต่ำกว่า 18 ปีซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะถือเป็นผู้เยาว์ที่ไม่ได้รับการดูแลและมีสิทธิ์ที่จะได้รับที่พักและความช่วยเหลือจากหน่วยงานท้องถิ่นแต่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นยืนยันว่าคนเหล่านี้ล้วนแล้วเป็นผู้ใหญ่และส่วนใหญ่เป็นที่รู้จักของทางการและเคยนอนหลับอยู่บนท้องถนนก่อนที่จะเข้าไปยึดโรงละครแห่งนี้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อประเทศฝรั่งเศสนั้นกำลังเจอปัญหาผู้อพยพโดยเฉพาะโรงละครลาเกเตลิริกนะครับซึ่งจัดการบรรยายเชิญผู้อพยพเข้าไปในโรงละครนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วผู้อพยพเหล่านี้ก็ไม่ออกจากโรงละครนะครับก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ตามมาจนตอนนี้โรงละครนั้นไม่สามารถที่จะจัดการแสดงใดๆได้ธุรกิจอื่นๆที่อยู่บริเวณใกล้กับโรงละครก็กำลังได้รับผลกระทบก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าทางด้านรัฐบาลภายใต้การนำของเอ็มมานูเอลมาครงนั้นจะจัดการปัญหาเหล่านี้อย่างไร นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ